สนุกไปกับเรา เราตั้งใจกันมากๆ อยากให้น้องสนุก อยากให้น้อง enjoy
บางทีความรู้หรือประสบการณ์ที่คุณครูถ่ายทอดอาจจะไม่ใหม่เท่ากับนักศึกษาที่รับความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ
น่าจะทำให้น้องๆนะคะ สนใจในทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูแลดีมากๆ
หนูจำคำพูดเมื่อกี้ของพี่ปี้ได้ว่า อะไรที่ดีก็เก็บเอามาใช้ต่อไป ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่นี่ หนูอยากจะถามพี่สักนิดหนึ่งว่า ให้หนูเก็บเอาไปหมดเลยเหรอเพราะสิ่งที่พี่ทำมีแต่เรื่องดีๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ทางค่ายวิทยาศาสตร์สัญจรครั้งนี้นะคะ อยากจะทราบว่าพี่ๆฝ่ายวิชาการเนี่ยเตรียมอะไรมาให้ความรู้แก่น้องๆบ้างค่ะ
อ๋อ ก็จะเตรียมพวกความรู้พวกฐานครับ ฐานความรู้แบบทั้งแบบสายวิชาแบบฟิสิกส์เคมีชีวะครับผมมาให้น้องๆครับ แล้วก็มี STEM ใช่ไหมครับ
STEM เนี่ยจะให้น้องๆได้แก้ไขคดีฆาตกรรมนะคะ ซึ่งจะใช้วิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อมาบูรณาการในการแก้ไขคดีเพื่อให้น้องเนี่ยได้นำไปต่อยอดหรือว่ามองเห็นถึงความรู้แล้วก็อาชีพด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
มีอะไรที่อยากจะฝากบอกน้องๆในค่ายไหมคะ
อ๋อ น้องๆครับถ้าน้องๆสนใจแบบว่าวิชาการเรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกนะครับผมก็ใครที่แบบอยากต่อมหาลัยผมมหาลัยขอนแก่นคณะวิทยาศาสตร์ของเราก็สามารถสมัครได้นะครับผมรอบทั้งรอบ portfolio รอบโควต้าแล้วก็รอบ admission เลยครับ
สำหรับพี่นะคะก็ขอขอบคุณน้องๆ โรงเรียนบ้านดุงวิทยานะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับทุกๆกิจกรรม โดยเฉพาะกิจกรรมวิชาการของเราที่ทั้งความรู้แน่นแล้วก็เกมเยอะน้องๆ ก็ยังสนุก แล้วก็ไม่เบื่อกับพวกพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆมากค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
มีความตั้งใจอะไรที่ขนมาฝากน้องๆในวันนี้คะ
ก็ค่ายนี้นะคะเราตั้งใจกันมากๆที่จะนำความรู้แล้วก็ความสนุกสนานเนี่ยมาฝากน้องๆนะคะ ความรู้เนี่ยเราเนี่ยมีการเตรียมการให้น้องไม่ว่าจะเป็นวิชาการนันทนาการกันตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เทอม1ยันเทอม2เรามีการซ้อมมีการเตรียมความพร้อมมาให้น้องๆอย่างเต็มที่กันเลยค่ะ ก็ดีใจค่ะที่น้องๆสนุกไปกับเราคิดว่าน้องๆเนี่ยคือความตั้งใจแรกก็คืออยากให้น้องสนุกอยากให้น้อง enjoy อยากให้น้องแบบว่าตั้งใจกับเรามากๆก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ค่ะในค่ายนี้ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดค่ายแล้วก็เลือกโรงเรียนบ้านดุงวิทยานะครับเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่ดี นะครับให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ที่ดีเด็กๆนี่ก็จะมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาต่อ ในมหาลัยนะครับเป็นสิ่งที่ดีก็เด็กๆก็มีความสุข
ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่า นักเรียนและนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมค่ายครั้งนี้นะคะจะได้ประโยชน์อะไรร่วมกันคะ
สิ่งที่ได้รับประโยชน์ก็มีแน่นอนนะครับบางที ความรู้หรือประสบการณ์ที่คุณครูถ่ายทอดอาจจะไม่ใหม่เท่ากับนักศึกษาที่รับความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณนี้ครับ
น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของลูกๆจะได้ เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ ลูกๆได้ รักและก็ อยากเรียนรู้วิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น ก็อยากจะให้ จัดค่ายวิทยาศาสตร์อย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ ส่งน้องๆนะครับ มาจัดค่ายอีก
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะน้องๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คนเลยนะคะที่ให้โอกาสโรงเรียนบ้านดุงพิทยาของพวกเรานะคะลูกๆน้องๆจากโรงเรียนบ้านดุงพิทยานั้นมีความ ปลื้มใจและก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยที่คณะพวกเรามานะคะแน่นอนเลยเขาจะต้องได้ประโยชน์อย่างมากในเรื่องของการแนวทางในการศึกษาต่อไปที่ระดับสูงขึ้นและก็การปฏิบัติการเทคนิคต่างๆที่น้องๆนะคะ ได้รับ และก็เพื่อในการเรียนรู้ปัจจุบันและก็เข้าสู่อนาคตนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ทางฝ่ายนันทนาการเนี่ยเตรียมอะไรมาให้น้องๆค่ะ
ค่ะก็ทางนันทนาการนะคะก็เตรียมเกมมากมายให้น้องๆได้เล่นนะคะก็คือเป็นการ relax ให้กับน้องๆแล้วก็จะมีวันที่2นะคะก็คือจะมีกิจกรรม Science Tour Game ค่ะก็คือเป็นการเล่นกีฬาของน้องๆค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีรอบกองไฟค่ะก็คือเป็น feel เป็นแบบว่าให้น้องๆได้เข้าค่ายลูกเสือประมาณนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆไหมคะ
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆนะคะว่าตลอด3คืน2วันที่ผ่านมาก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่สนุกและ enjoy ไปกับกิจกรรมของพวกเรานะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่พี่ๆฝ่ายนันทนาการทำอะไรต่อให้น้องแบบรู้สึกเสียใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆพยายามทำเต็มที่ทุกคนค่ะรักน้องๆทุกคนนะคะ
เจ้าบ่าวเช่นเดียวกันค่ะ มาดิฉันเองค่ะดิฉันนี่ เลยค่ะดิฉันนี่ค่ะ นี่เรียก แล้วแต่ผลว่า โอ้ เอวเล็กมากเลยทีเดียว หนึ่งนั่นเองค่ะ ดิฉันค่ะว่า03นั่นเองค่ะ ราโม08ได้รับตำแหน่ง First Runner Up นั่นเองนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Bravo International ของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ อยากจะบอก
อ่ะหนึ่งสองสามช่างภาพอาชญากรรมนะคะ
เทียนนี้ทุกจุดที่ใจ เปลวไฟทุกจุดขึ้นมา เปลวไฟ เทียนลุกไหม้ เปลวไฟ แห่งการศึกษา เปลวไฟ ต่อสู้มายา เปล ไฟกล้าท้าของไทย ศักดิ์ศรีที่เทียนส่องอยู่ เชิดชูศรัทธากล้าแกร่ง แม้เป็นเทียนน้อยด้อยแสง แต่แฝงศรัทธาเนืองนอง เทียนหนึ่งถึงคราวมอดดำ ลาลำไปจากเพื่อนพ้อง แต่นะที่นี้เรื่องรอง ขอเทียนน้องส่องทดแทน แต่นะที่นี้เรื่องรอง ขอเทียนน้องส่องทดแทน
อะไรจะพูดนอกจากขอบคุณจริงๆที่น้องค่ายตั้งใจที่จะมาหาเรา แล้วก็ขอบคุณพี่ค่ายทุกคนที่ ตั้งใจกันอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามที่จะทำเพื่อน้องเตรียมกิจกรรมกันมาอย่างยาวนานกว่าเกือบปีการศึกษากันเลยทีเดียว ก็อยากให้ทุกๆคนในที่นี้จดจำสิ่งดีๆที่เราได้ทำร่วมกัน ในอนาคตเราอาจจะเจอกันในวันข้างหน้าก็สามารถทักทายกันได้นะคะ แม้ว่าพี่อาจจะไม่ได้สุงสิงกับน้องมาก แต่ก็รู้สึกดีจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออีฟนะคะ เป็นตัวแทนจากเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่จะมาเล่าถึง ความรู้สึกที่มีต่อพี่ๆค่ายนะคะ ทั้งตัวหนูแล้วก็เพื่อนๆน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงแบบว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ พี่ๆค่ายทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เวลาที่ป่วยอย่างนี้พี่เขาก็จะหายามาให้คอยถามว่าโอเคไหมไหวหรือเปล่า ทั้งที่ตัวพี่เขาบางคนก็ไม่มีเสียงแล้ว บางคนก็ไม่สบายด้วย ก็สาเหตุมาจากที่พวกพี่เขานอนน้อย เพราะว่าเตรียมกิจกรรมการแสดงต่างๆอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะ entertain พวกเรา แล้วก็ ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ ก็รู้สึก ขอบคุณที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูแล ดีมากๆสุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนกล่าวขอบคุณพี่เขาที่ดูแลพวกเรามาตลอดการเข้าค่ายพร้อมๆกันค่ะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูในตัวแทนคนที่สองของน้องค่ายในการกล่าวความรู้สึกต่อพี่ๆนะคะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้ามาในค่ายเลย พี่ๆน่ารักกันมาก หนูจำคำพูดเมื่อกี้ของพี่ๆได้ว่า อะไรที่ดีก็เก็บเอามาใช้ต่อไป ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่นี่ หนูอยากจะถามพี่สักนิดหนึ่งว่า ให้หนูเก็บเอาไปหมดเลยเหรอเพราะสิ่งที่พี่ทำมีแต่เรื่องดีๆอ่ะ อยากฝากบอกพี่ๆทุกคนนะคะว่า ขอให้ความสดใส ขอให้ความยูนิคเป็นกันเองของค่ายวิทยาศาสตร์สัญจร มีต่อไปในทุกๆรุ่นและหนูอยากจะฝากคำคำนี้ไว้ว่า การเรียนทำให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นขอบคุณค่ะ
ตอนที่มารู้สึกตื่นเต้นมากมันจะเป็นยังไงพอเดินเข้ามาในค่ายรู้สึกว่าอุ๊ย สนุกมากพี่เขาแบบต้อนรับดีมากพี่เขาใส่ใจเรามากๆเลยค่ะแล้วก็แบบคอย take care แบบเราป่วยไหมแบบไม่สบายตรงไหนไหมพี่เขาก็จะหายามาให้ตลอดแล้วก็กิจกรรมแต่ละฐานนะคะคือแบบเราได้ความรู้จริงๆแล้วก็แบบมันไม่ใช่ความรู้ที่มันตึงเครียดมากเกินไปค่ะมันก็แบบใช้ได้จริงค่ะแล้วก็เหมือนทบทวนความรู้เราไปด้วยเหมือนกันค่ะนันทนาการก็แบบ อย่างนี้เลยค่ะ
ครั้งแรกที่เข้ามานะคะคือพี่เข้ามาช้าเลยก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะพี่เขาถามสารทุกข์สุขดิบค่ะแล้วก็พอได้เข้าร่วมค่ายก็รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้เข้าร่วมฐานก็รู้สึกประทับใจมากเพราะพี่ๆพร้อมให้ความรู้เราตลอดเวลาค่ะแล้วพี่นันทนาการก็ฮามากค่ะแล้วก็สนุกสนานมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ พี่เขา ดีมากเลยค่ะ ดูแลเอาใจใส่ดีมาก ประทับใจมากๆค่ะ แบบสนุกสนานทั้งค่ายเลย ไม่มีความอ่อมเกิดขึ้น กิจกรรมอื่นๆต่างๆ ก็มีความรู้สนุกสนานดีมากๆเลยค่ะ
โดยรวมของกิจกรรมแล้วเด็กๆสนุกมากนะคะ ซึ่งพี่ๆนักศึกษามีทั้ง นักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 ที่เรามาเตรียมค่ายนะคะปีนี้ น่าจะทำให้น้องๆนะคะ สนใจในทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าน้องๆที่จะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะวิทยาศาสตร์มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เอ๊ อ่ะเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้อง เต็มมือสามสี่ ไปใส่ไปใส่ ดุงไหนดุงไหน เดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบดังๆนะคะ